One Law Talk หมดความรู้เรื่อง การเตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์ IPO เราผ่านมาในตอนที่ 9 แล้วนะครับจาก 12 ตอน เป็นสไลด์ที่ผมนำมาแยกเป็นตอนย่อยๆ เพื่อ นำมาวิเคราะห์ให้ฟังใน One Law Talk ก่อนหน้านี้ก็อยู่ใน การบรรยายเป็น in-house training ให้กับบริษัท ที่ เตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์ นอกนั้นก็นำมาใช้เป็น in-house training ให้กับใน One Law Office ด้วยให้กับทีมงานที่อยู่ในทีมที่ปรึกษาการเป็นที่ปรึกษากฎหมายของการเตรียมจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ ในตอนที่ 10 จาก 12 ตอนนี้ นำเรื่องของ IPO Director เป็นเรื่องของกรรมการบริษัทครับ กรรมการบริษัทใน ตอนที่จะ IPO เนี่ยท่านจะต้องมีกรรมการอิสระอย่างน้อย 3 คน อันนี้คือเกณฑ์ตลาดทุนเดิมนะครับ ปัจจุบันเกณฑ์นี้ได้มีการเพิ่มเติมเงื่อนไขเข้าไปจากอย่างน้อย 3 คนเนี่ยเป็นกรรมการอิสระเนี่ย เพิ่มเป็นไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 ของทั้งหมด ไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 ของทั้งหมดนี่คือเกณฑ์ปัจจุบัน 1 ใน 3 นั้นอย่างน้อยต้องมีความรู้เรื่องบัญชีการเงิน อันนี้เป็นการบังคับโดยกฎตลาดทุนนะครับเพราะอะไรเพราะว่าจะต้องทำหน้าที่เป็น คณะกรรมการตรวจสอบด้วยในการให้ความเห็น ในเรื่องของงบการเงิน ซึ่งประกอบด้วย งบดุล งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด ภายใต้มาตรฐานบัญชีที่เป็นที่ยอมรับสากลที่เรียกว่า PAE คือ Public Account Enterprise แล้วก็เป็นมาตรฐานที่ ไทยเราไป เดินตามแนวของต่างประเทศคือ IFRS International Financial Reporting Standard ของไทย เราจึงเป็น TFRS Thai Financial Reporting Standard คณะกรรมการ ที่เป็นกรรมการอิสระ ซึ่งทำหน้าที่เป็นกรรมการตรวจสอบ อย่างน้อยต้องรู้เรื่องบัญชีการเงิน อีกคนหนึ่งกฎหมายไม่ได้บังคับนะครับ แต่ว่าก็นิยมกันให้มีนักกฎหมายเป็นหนึ่งในนั้น ผมเองก็ทำหน้าที่ เป็นหนึ่งใน 3 ของกรรมการตรวจสอบ ซึ่งเป็นกรรมการอิสระสายกฎหมายนะครับ ก็ให้ความรู้ให้ความเห็นให้ข้อคิดตั้งคำถามที่เป็นประเด็น กับคณะกรรมการทั้งหมด ในฐานะที่เราทำหน้าที่เป็นกรรมการตรวจสอบ คนที่ 3 จะเป็นคนที่รู้เรื่องธุรกิจการค้า รู้เรื่องกลยุทธ์ อันนี้คือ 3 คนเป็นอย่างน้อยทำงานร่วมกันเป็นองค์คณะเรียกว่าคณะกรรมการตรวจสอบ Audit Committee อีกท่านหนึ่งที่มักจะเห็นเป็นจำนวนมากใน บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก็คือ ประธานกรรมการ ประธานกรรมการเป็นกรรมการอิสระ เป็นเรื่องของเรื่องธรรมาภิบาล หลายบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ประธานกรรมการไม่ได้เป็นกรรมการอิสระก็ได้นะครับ ก็ พอก็ได้เนี่ยคำถามคือก็ได้เนี่ยแล้วจะเสียอะไรอะเรื่องกฎหมายไม่ได้เสียหาย แต่ว่าเรื่องธรรมาภิบาลเรื่อง CG คะแนนอาจจะหล่นไปนะครับมีการให้คะแนน CG เรื่องธรรมาภิบาลด้วยเวลาท่านเข้าไป จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ แล้วคะแนน CG นี้ก็จะมีการ ให้ดาวด้วยให้ดาว สูงสุดคือ 5 ดาว 4 ดาว 3 ดาว บริษัทที่ IPO เตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ย พอเข้าไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะได้อยู่ที่ 3 ดาว เข้าไปสักพักหนึ่งท่านปรับตัวให้คุ้นเคยกับตลาดทุน เรื่อง compliance เรื่องการ ดำรง CG factor เรื่องของ ธรรมาภิบาลก็ขยับเป็น 4 ดาวเป็น 5 ดาว มีคำถามว่าทำไมต้อง 3 4 5 ดาวด้วย นักลงทุนเวลามองบริษัทครับ เขาจะมองที่ดาวมากไว้ก่อน ดาวมากไว้ก่อน คือดาว 5 ดาวเนี่ยนั่นหมายความว่าผ่านเกณฑ์ ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ ที่จะได้ถึง 5 ดาว แล้วส่วนใหญ่ บริษัทที่ได้ CG 5 ดาวเนี่ยมักจะเป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มที่ หุ้นเนี่ย defensive stock นะก็คือเป็นหุ้นที่สามารถที่จะจ่ายเงินปันผลได้ไม่ว่าจะ อยู่ในภาวะเศรษฐกิจแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ในตลาดทุนมีการเก็บข้อมูลเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วนักลงทุนต่างประเทศที่เป็นกองทุนเนี่ยมักจะเลือกหุ้นที่มี CG 5 ดาวไว้ก่อนนะ แล้วก็อันนี้ไปเลือกดูนะฮะในกลุ่มหุ้นที่อยู่ใน SET 50 SET 100ที่มีมูลค่าซื้อขาย สูงสุด 50 ลำดับแรก สูงสุด 100 ลำดับแรกนะครับ ย้อนกลับมากรรมการที่อยู่ ในบริษัทที่เตรียมตัวจะ IPO นะครับ ท่านทำอะไร หน้าที่ของท่านก็คือประชุมนะครับประชุม การที่จะขึ้นมา on board หรือทำหน้าที่เป็นกรรมการอิสระกรรมการตรวจสอบเนี่ยอย่างน้อยต้องมี 2 ไตรมาสก็คือ 6 เดือน นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมองกันไปถึง 3 ไตรมาส 4 ไตรมาสก็คือ 9 เดือนถึง 1 ปีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องการให้ กรรมการอิสระกรรมการ ตรวจสอบซึ่งเป็นคนนอกเนี่ย ได้ทำความเข้าใจกับกิจการกับงบการเงินกับมาตรฐานบัญชีที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนั้นนะครับ ในการประชุมกรรมการบริษัทมี agenda หรือวาระที่สำคัญก็คือเรื่องแผน เรื่องงบประมาณเรื่องคนนะครับ ที่เรายังไม่พูดถึง อนุกรรมการที่เกี่ยวข้องนะครับ เราพูดถึงกรรมการตรวจสอบ ยังมีกรรมการสรรหาและค่าตอบแทน กรรมการธรรมาภิบาล กรรมการความเสี่ยงอะไรเรายังไม่พูดตรงนั้นนะครับ ในการประชุมคณะกรรมการเนี่ยก็จะอนุมัติด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ต้องทำตามกฎหมาย by law ถามว่าตามกฎหมาย อย่างเดียวพอไหมไม่ครับ by practice บางทีเนี่ย ในทางปฏิบัติ by practice อย่างเช่นท่านจะเปิดบัญชีธนาคารเนี่ย bank account เนี่ย ธนาคารบอกต้องมีการประชุมคณะกรรมการบริษัทก่อนนะครับ มีอีก จะเช่าที่ดินจะซื้อขายที่ดิน อันนี้ก็มี การใช้รายงานการประชุมคณะกรรมการบริษัทด้วยนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่ากรรมการบริษัทนี้เป็นผู้แทนนิติบุคคลนะครับเป็น agent หรือว่าเป็น representative ของบริษัทนะครับ เพราะงั้น บริษัทเป็นนิติบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นมา เรามองไม่เห็นตัวบริษัทหรอกครับ แต่เราเห็นกรรมการ กรรมการของประเทศไทยเนี่ยเรากำหนดว่าต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้น ไม่สามารถจะเป็นกรรมการที่เป็นในรูปของ corporation นะครับ ในบางประเทศในหลายประเทศเนี่ยยอมให้มี corporate director แต่ประเทศไทยเนี่ยเรา กำหนดว่าต้องเป็นกรรมการที่เป็นบุคคลธรรมดา แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลนะครับ เป็นเรื่องเฉพาะเลยเข้าประชุมแทนกันไม่ได้ ท่านจะเห็นว่ากรรมการบริษัทเนี่ยเวลา เข้าประชุมเนี่ยต้องเข้าประชุมเอง ต่างจากผู้ถือหุ้น proxy หรือมอบฉันทะได้ ผู้ถือหุ้นตายก็หุ้นเป็นทรัพย์สินตกทอดไปยัง ทายาท แต่ถ้าเป็นกรรมการตายเนี่ยตำแหน่งกรรมการเนี่ยจบเลยนะครับ ไม่ตกทอดไปยังทายาท แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า กรรมการเนี่ย นอกจากเข้าประชุมแทนไม่ได้แล้ว แต่ว่าจะให้ทำนิติกรรมแทนได้นะ ก็คือสามารถจะมอบอำนาจได้นะครับ มีหนังสือมอบอำนาจได้ให้กระทำนิติกรรมแทน แต่ว่าเวลาประชุมต้องประชุมด้วยตัวเองนะครับ กฎหมายปัจจุบันยังไม่ยอมให้มี proxy director แต่มีร่างกฎหมายบริษัทมหาชนแล้วที่ กำลังนำเสนอ ว่าจะให้มีกรรมการ ที่เป็น proxy director ได้คือกรรมการสำรองนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นกฎหมายนะครับ ถัดมากรรมการที่จะ ทำหน้าที่อยู่ในบริษัทที่จะ IPO หรือจดทะเบียนเข้าไปเป็น บริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ท่านจะต้องผ่านหลักสูตรนะครับ ผ่านหลักสูตรของ IOD หรือสถาบันกรรมการไทยอย่างน้อยเนี่ย DAP DAP นี่เรียนวันเดียวนะครับ เรียนวันเดียวปัจจุบันเนี่ยเรียนอยู่ ใน 1 วันเนี่ยเรียนอยู่ 3 หัวข้อนะครับ ใน 1 หัวข้อเป็นเรื่องกฎหมายนะครับ เรื่องกฎหมายจะมีผมเป็นวิทยากรสอนอยู่ด้วย แล้วก็มีนักกฎหมายท่านอื่นด้วย ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ สอน DAP DAP นี่ย่อมาจาก Director Accreditation Program นะครับ อันนี้เรียนวันเดียวไม่มีทดสอบ อันนี้เป็นอย่างน้อยต้องเรียนต้องผ่านหลักสูตรนี้นะครับ ถัดมาจะเป็นทางเลือกก็ได้ถ้าไม่เรียน DAP เพราะว่า คิวยาวนะครับ เดือนนี้เนี่ยทำ คลิป ONE Law Talk เนี่ยเดือนสิงหาคมเนี่ยนะฮะ ถ้าท่านจะเรียนเนี่ยท่านอาจจะต้องเรียนปลายปีหรือไม่ก็ปีหน้าละ2568ละนะครับ ทางเลือกอีกอันหนึ่งคือเรียนหลักสูตรที่ยาวหน่อย เรียกว่า DCP Director Certificate Program นะครับอันนี้เรียนอยู่ 6 ครั้งสัปดาห์ละครั้งนะครับ มีทดสอบด้วย ทดสอบก็เป็นให้เคสมา แล้วก็กลับบ้านไปทำเป็น take home แล้วก็ส่งนะครับ อันนี้คือหลักสูตรที่เป็นหลักสูตรบังคับพื้นฐานของกรรมการที่จะต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็ กรรมการที่มาเรียนไม่ใช่แค่กรรมการอิสระหรือกรรมการตรวจสอบเท่านั้น กรรมการบริหารก็ต้องเข้า พูดง่ายๆก็คือ Board of Director คือทั้งคณะกรรมการเนี่ย ต้องเรียนอาจจะเรียนรุ่นเดียวกัน หรือเรียนคนละรุ่นก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยต้องเรียนนะแล้วจากนั้นหลังจากท่านเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วเนี่ย ก็มีหลักสูตร ของสถาบันกรรมการไทยที่อยู่ตรงวิทยาลัยตลาดทุนวตทนอร์ทพาร์คเนี่ยนะครับ กำหนดว่าจะต้องเรียนอะไรบ้างนะถ้าท่านทำหน้าที่เป็นกรรมการความเสี่ยงนะฮะ RMC Risk Management Committee ก็มีหลักสูตรนะครับสำหรับกรรมการความเสี่ยง ท่านเป็นกรรมการตรวจสอบนะ Audit Committee ก็มีหลักสูตรโดยเฉพาะสำหรับกรรมการตรวจสอบนะครับ ท่าน มีตำแหน่งทำหน้าที่อีกเป็น Nomination and Remuneration Committee นะครับ NRC กรรมการสรรหาและค่าตอบแทนก็มีหลักสูตร สำหรับอนุกรรมการโดยเฉพาะนะครับ หลักสูตรหลาย ๆ อย่างที่ IOD จัดมาหรือสถาบันกรรมการไทยจัดมาเนี่ยก็เป็นหลักสูตรที่ ให้ความรู้ให้ความสำคัญกับกรรมการในการทำหน้าที่ โดยที่ต้องมีความรู้นะครับ หลักสูตรนี้พัฒนามา หลายปีนะครับ หลายปีจนปัจจุบันเนี่ย ผมมีโอกาสได้ไป ช่วยบรรยายในหลายหลักสูตรเลย ไม่ว่าจะเป็น Subsidiary Governance Program นะครับ SGP เนี่ยบริษัท แม่ดูแลบริษัทลูกอย่างไร ซึ่งย้ำนะครับ ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ ผมไม่ได้เป็นนักกฎหมายคนเดียวที่เข้าไปสอน ในหลักสูตรเหล่านี้มีนักกฎหมายหลายท่านนะครับ จาก law firm อีกหลาย ๆ แห่ง ช่วยกันบรรยายนะฮะแล้วก็ บรรยายก็ บรรยายมาปัจจุบันก็ร่วม 10 ปีแล้วนะครับร่วม 10 ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกหลายหลักสูตรที่เกี่ยวข้องอย่างหลักสูตรล่าสุดที่ IOD ก็พัฒนาขึ้นมาคือ DLD นะครับ Director Liability and Duty นะครับ ก็เป็นหลักสูตรวันครึ่งนะครับ ก็ผมสอนหลักสูตรนี้คนเดียวนะฮะ DLD นะฮะก็ปีหน้าคงพัฒนาเป็น 2 วันนะครับ เป็น 2 วันแล้วก็เป็นเรื่องของ กรรมการที่ อยู่ในบริษัทจดทะเบียนที่จะขยายกิจการไปต่างประเทศนะครับ IPO แล้วก็ Go Inter แล้วก็ Joint Venture หรือไม่ก็ M&A นะก็เป็นหลักสูตรที่นำความรู้นำประสบการณ์ที่ทำงานด้วยที่เป็นที่ปรึกษาทั้งหลายด้วย ก็ มาวิเคราะห์นะครับแล้วก็สอนให้กับกรรมการทั้งหลายที่สนใจนะครับก็ แนะนำให้ติดตามจากเว็บไซต์ของ IOD หรือสถาบันกรรมการไทยนะฮะที่อยู่ที่วิทยาลัยตลาดทุนวตทนะครับ ถัดมา การทำหน้าที่กรรมการก็มีคำถามครับว่ากรรมการทำหน้าที่แล้วกรรมการ ได้อะไรกรรมการได้อะไรผมก็แบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อสรุปไว้จริงๆเรื่องค่าตอบแทนกรรมการเนี่ยผมมีบทความที่เขียนไว้ ให้กับ IOD หรือสถาบันกรรมการไทยเนี่ยหลายหัวข้ออยู่นะครับถ้าท่านสนใจท่านสามารถเข้าไปอ่านและติดตามได้ถึงตรงนี้ก็ประมาณสัก20 บทความที่เป็นบทความเกี่ยวกับกรรมการบริษัทนะครับ อยู่ในเว็บไซต์ของ IOD นะฮะ ค่าตอบแทนกรรมการหลักๆที่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลโดย IOD สถาบันกรรมการไทยคือค่าเบี้ยประชุม เบี้ยประชุมก็มีตั้งแต่ 7,000 บาทไปจนถึง ต่อครั้งนะครับไปจนถึง 2-3 หมื่นก็มี ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละบริษัท และนโยบายนี้ ต้องผ่าน ความเห็นชอบให้ผู้ถือหุ้นอนุมัติก่อนนะครับเพราะว่ากรรมการอนุมัติค่าตอบแทนตัวเองไม่ได้นะ ต้องให้ผู้ถือหุ้นเป็นคนอนุมัติให้นะครับ เบี้ยประชุมนี้เข้าประชุมถึงจะได้รับถ้าไม่เข้าประชุมก็ไม่ได้นะครับ ค่าตอบแทนประเภทที่2คือค่าตอบแทนรายเดือนอันนี้ตายตัว นะไม่ได้เกี่ยวกับการประชุมเลยนะครับ ก็จะให้เป็นทุกเดือนเลยให้เป็นทุกเดือนนะครับอันนี้ส่วนใหญ่จะ มีสำหรับบริษัทที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วบริษัทที่ยังไม่ได้เข้าตลาดเนี่ย มักจะยังไม่มีค่าตอบแทนรายเดือนนะครับก็ให้ฟิกซ์ตายตัวนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จะมีการประชุมทุกเดือน บริษัทนั้นจะมีการประชุมทุกเดือนถึงมีค่าตอบแทนรายเดือนให้นะครับ ถัดมาประการที่3คือโบนัสกรรมการโบนัสกรรมการเนี่ย ให้เป็นรายปีให้เป็นรายปีก็แปลมาเป็นก้อนเลยนะครับมาเป็นก้อนเลยแล้วก็ ระหว่างที่ IPO มักจะยังไม่มีให้นะครับเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วถึงจะได้รับ โบนัสกรรมการซึ่ง ก็ไม่ใช่ทุกบริษัทจะมี บางบริษัทเข้าไป 4-5 ปีแล้วถึงจ่ายโบนัสกรรมการก็มี จ่ายโบนัสกรรมการมักจะจ่ายเป็นก้อนนะครับมักจ่ายเป็นก้อนก็ บางบริษัทเท่าที่เห็นข้อมูลที่ IOD Survey มาเนี่ยนะฮะก็เป็นล้านถึง หลัก10ล้านนะครับถึงหลัก10ล้านต่อปีนะครับต่อคนนะฮะต่อคนของกรรมการนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของตัว Non finance benefit กรรมการได้อะไรบ้าง เช่น ประกันสุขภาพนะครับ เช่นบัตร Director Card ถ้าเป็นกรรมการอยู่ในบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เป็นธุรกิจโรงแรมหรือโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะ ก็จะมีบัตรสำหรับกรรมการที่จะใช้สิทธิประโยชน์ ได้เป็นกรณีพิเศษสำหรับบริษัทที่เป็นกรรมการอยู่ ซึ่งอันนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าถือว่าเป็น non financial benefit นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น D&O Insurance Director and Officer Insurance ประกันความรับผิดกรรมการและผู้บริหารที่ต้องผ่านที่ประชุมผู้ถือหุ้นก่อนนะครับ ทุกเดือนเมษายนโดยประมาณเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาประชุมสามัญประจำปีผู้ถือหุ้นเนี่ยจะมีการนำเรื่องผลตอบแทนกรรมการเนี่ยมาให้ผู้ถือหุ้นอนุมัตินะครับหรือทบทวนนะหรือทบทวนนะครับ ดูต่อสิ่งที่ต้องควรระวังคือ ตัวที่เป็น non financial benefit ที่ไม่ใช่อยู่ในรูปเงินแต่ว่าเป็นรูปของหุ้นนะครับ หุ้นลมเนี่ยหุ้นลมหุ้นฟรี หุ้นถูกอันนี้ระวังนะครับ หรือหุ้นในลักษณะที่เป็น ESOP ESOP คือ Employee Stock Option ถามว่าทำไมครับ ก็เพราะว่า ในมาตรฐานบัญชีฉบับที่2เนี่ยนะครับ TFRS ฉบับที่ 2 เรื่อง Share Based Payment การจ่ายค่าตอบแทน ให้กับกรรมการผู้บริหารด้วยหุ้นเนี่ย มีผลร้ายในทางภาษี เพราะทำให้เกิดรายจ่ายทางบัญชีเกิดขึ้นนะครับ ถ้าท่านย้อนกลับไปดูONE Law Talk ในตอนก่อนหน้านี้ที่ผมมีพูดถึง มาตรฐานบัญชีอยู่ประมาณ 5-6 มาตรฐานเนี่ยนะครับที่สำคัญสำหรับบริษัทที่ IPO เนี่ย จะมีเรื่องแรกเลยคือเรื่อง Share Based Payment อยู่ใน TFRS ฉบับที่ 2 ถามว่าแล้วในรายละเอียดเป็นอย่างไร ผมจะวิเคราะห์ให้ได้เห็นนะครับว่าการที่บริษัทจ่ายหุ้นลมหุ้นฟรีหุ้นถูกให้กับกรรมการผู้บริหารหรือพนักงานเนี่ยผ่าน ESOP เนี่ย มีผลร้ายอย่างไรนะครับ ก็ในครั้งต่อไปจะเป็นบทความ ที่ผมนำบทความของ ทาง IOD ที่เขียนไว้นะครับ สัก 2-3 ปีมาแล้วนะฮะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับONE Law Talk ตอนนี้เราจบตอนที่ 10 จาก 12 ตอนละนะครับ เดี๋ยวตอนที่ 11 จะพูดถึง IPO ตัว Director Shares นะครับหุ้นของกรรมการ ว่าหุ้นลมหุ้นฟรีหุ้นถูกที่ผมเขียนไว้ เป็นบทความให้กับ IOD เนี่ยนะครับ มีผลร้ายอย่างไรแล้วแก้ไขอย่างไรนะครับ ก็ถ้าท่านระหว่างนี้ถ้าท่านสนใจบทความที่ผมเขียนให้กับ IOD เนี่ยนะฮะ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ท่านสามารถจะติดตามได้ในเว็บไซต์ IOD นะครับ เข้าไปค้นหาใน Search Engine นะครับ แล้วก็ คีย์คำว่าสถาบันกรรมการไทยนะแล้วในนั้นก็จะมีเว็บไซต์ของ IOD นะครับ ก็ค้นหาในบทความเป็นออนไลน์ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีพิมพ์เป็นเล่มๆเป็นกระดาษแล้วครับ ไม่มีละ เพราะว่าเป็นนโยบาย paperless นะครับ ONE Law Talk ยังอยู่ในหมวดความรู้ IPO นะครับ จบตอนที่ 10 แล้วยังเหลืออีก 2 ตอนจะครบ 12 ตอนนะครับ เตรียมพร้อมเข้าตลาดหลักทรัพย์อย่างไร ติดตาม ONE Law Talk ได้ครับ ขอบคุณครับ